ฉัน เหมือนคนไม่มีหัวใจ ที่คอยหลอกเธอเรื่อยไป ไม่เคยสนใจไม่แคร์ ฉัน ที่เอาแต่ทำร้ายเธอ ไม่มองว่าสิ่งที่เจอ มันเรียกว่าความรักแท้ แล้ววันนี้ฉันตาสว่างเริ่มกระจ่างเมื่อเธอจากไป
เมื่อเช้านะพอฉันเข้าห้องแกมาเจอห้องแกโดนรื้อเละไปหมดเลย
ยังอยู่ ทำไมอารัตถึงเข้ามาลื้อห้องฉัน หรือว่า อารัตไประแคะระคายอะไรมา
ฉันว่าไม่น่าไว้ใจแล้วไอ้ก้อง ไม่รู้ว่าอารัตนารู้อะไรแค่ไหน ทางที่ดีนะแกรีบๆบอกเรื่องมรดกของคุณหนึ่งอะให้เขารู้ ก่อนที่อารัตนาจะรู้เรื่องเข้าไม่งั้นเป็นเรื่องแน่และคราวนี้เราจะแก้ไขอะไรไม่ทันเลยนะเว้ย
ฉันรู้แล้วน่ะ ฉันไม่ปล่อยเรื่องนี้ให้คาราคาซังหรอก เดี๋ยวฉันจัดการเอง
ฉันไม่ได้ให้แกจัดการ ฉันให้แกบอกความจริง ให้แกเลิกล้มแผนการบ้าบอนี่ได้แล้วก่อนที่ฉันเนี่ยจะทนไม่ได้ และบอกความจริงกับคุณหนึ่งด้วยตัวฉันเอง
โอเค เดี๋ยวฉันจะเป็นคนบอกเอง แกไม่ต้องเป็นห่วง
ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะคุณธนงศักดิ์ เข้ามาได้เลยค่ะหนึ่งอยู่ที่ร้านค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
มีอะไรให้ต่อช่วยป่ะ <coughs> เอ่อ หนึ่งคือเรื่องเมื่อวานต่อขอโทษด้วยนะ ต่ออารมณ์ร้อนไปอ่ะ หนึ่งรู้ใช่ไหมว่าต่อรู้สึกไงกันหนึ่ง แล้วพอเห็นในนั้นมันมาทำดีด้วยต่อก็เลย ก็เลยทนไม่ได้อะ
หนึ่งไม่โกรธต่อหรอก ต่อเป็นเพื่อนหนึ่งนะ หนึ่งจะโกรธเพื่อนที่แสนดีอย่างต่อได้ยังไงล่ะ
ต่อ
อ้าวยิ้ม
ฉันดีใจนะที่ฉันมองแกไม่ผิดอ่ะ
จริงๆเราต้องขอบใจยิ้มนะที่ทำให้เราคิดได้อะ แล้วเราก็ตัดสินใจละ <coughs> ถึงหนึ่งจะไม่ชอบเรา ยังไงเราก็จะไม่เลิกรัก เพราะการที่เราเห็นเขามีความสุขอะ แค่นั้นเราก็พอใจแล้ว
อ้าวต่อ น้านึกว่าต่อจะไม่มาแล้วซะอีก
เดี๋ยว น้าจะไปตลาดเหรอครับ
ใช่จ้ะ จะไปซื้อของมาทำบุญเปิดร้านใหม่น่ะ
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปส่งแล้วกันนะครับ
จ้าขอบใจมากนะ
ครับ เจอกันนะ
ร้านมันอยู่ไหนเนี่ยพี่แพรว ฝั่งนู้นหรือเปล่าอ่ะ นี่หรือเปล่า ใช่จริงด้วย
ร้านนี้แหละค่ะคุณน้า อยู่ใกล้แค่นี้เอง นางพิมพิษกับลูกมันเนี่ยร้ายกาจจริงๆ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเชิญนั่งก่อนนะคะ วันนี้ร้านเราเพิ่งเปิดใหม่ มีโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วยนะคะ ถ้าทำผมเนี่ยจะมีบริการนวดหน้าให้ฟรีค่ะ และลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดี๋ยวเอารายการมาให้ดูนะคะ
เห็นว่าร้านนี้ชื่อน้ำหนึ่งซาลอน ใครคือน้ำหนึ่ง
ฉันเองค่ะ
เธอเนี่ยนะน้ำหนึ่ง
ขำอะไรกันนะคะ
เปล่า ก็แค่รู้สึกว่ามันผิดคาดอะ
เห็นชื่อก็เลิศเลออย่างกับเพชรน้ำหนึ่ง ที่แท้ ก็เพชรเก๋นี่เองอ่ะ
เก๋ว่ะ เปลี่ยนชื่อไหมคอยอ่านเลย
มีอะไรหรือเปล่าหนึ่ง
ฟ้า นี่น้ำมองอะไรไม่เห็นเลยอะ อยากรู้จริงๆว่าข้างในมันเป็นยังไง
เอาอย่างนี้แล้วกันค่ะคุณน้าเดี๋ยวฟ้าเอารถไปจอดหลังร้านมันดีกว่า
น้ำหนึ่งซาลอน ร้านก็ดูสวยดีนะ เมื่อสองสามวันก่อนห้องนี้มันจะเป็นห้องว่างอยู่เลย แป๊บเดียวเป็นร้านเสริมสวยซะละ แปลกดี แต่ฉันว่าร้านของเธอเนี่ยมันดูทึม จืด แล้วก็ไร้รสนิยมไปหน่อย อืม พวกเรามาช่วยเขาจัดร้านหน่อยดีไหมจะได้ดูมีรสนิยมมากขึ้น
ดีค่ะ
หยุดนะ หยุด หยุด
ว่าไงธนงศักดิ์
เออคุณก้องครับเกิดเรื่องใหญ่แล้วล่ะครับแพรวรุ่งกับลูกน้องมาแล้วว่าที่ร้านคุณน้ำหนึ่งครับ
ว่าไงนะ โอเคเดี๋ยวคุณจะรีบไปเดี๋ยวนี้ เกิดอะไรขึ้นวะ แพรวรุ่งไปพังร้านหนึ่งอะสิ
นี่เลยมันนี่เลยมันนี่
ไป
หยุดหยุดหยุด หยุดหยุด
ยิ้ม ยิ้ม
ตัวดี แกต้องเจอฉัน
ปล่อยฉันนี่มันอะไรกันเนี่ยฮะ ฉันมาทำอะไรพวกเธอเนี่ยปล่อยฉัน
แกไม่รู้ตัวละ
ปล่อย ปล่อยฉันตรงนี้นะปล่อย
เห็นไหมคะรัฐกระเบื้องเนี่ย ต้องโดนหินทุบถึงจะถูก
หนูฟ้าของนายนี่เก่งจริงเลยนะ มันต้องอย่างนี้สิสะใจจริง
เก่งนักใช่ไหม มันนี่เลย
ฟ้า ไปดูข้างหลังต่อดีกว่า
ตัวดี
อืม
แกมันโดนตบแล้ว
ต้องให้ได้แบบนี้สิ
เก่งนักใช่ไหม
ไม่ไหวแล้ว นี่ นี่เลย มันนี่
พี่แพรวพี่แพรว
ปล่อยลูกฉันนะปล่อย
นางพิมพิษ นางพิมพิษจริงๆด้วย
ฉันไม่ได้มาสร้างความวุ่นวาย แต่มาสั่งสอน เป็นแค่ช่างทำผมกระจอกกระจอกอย่าคิดมาเทียบรุ่นกับฉัน
ฉันไม่เคยคิดเทียบรุ่นกับคุณเลยนะ แล้วพวกคุณน่ะเป็นใคร วิเศษมาจากไหน ทำแบบนี้ มันก็ไม่ต่างกับช่างเสริมสวยกระจอกกระจอกอย่างฉันหรอก พวกคุณมาพังร้านฉันทำไม
แล้วแกอยากเสนอหน้ามายุ่งกับคุณก้องของฉันทำไม จำใส่กะโหลกแกไว้เลยนะ ถ้าไม่อยากให้ฉันมาหาเรื่องพวกแกอีกอย่ายุ่ง ฉัน เป็นแฟนคุณก้องภพ
โกหก พูดให้มันดีๆหน่อย ใครกันแน่ที่เป็นแฟนคุณก้อง
นายเจนี่แกมาได้ยังไง
พูดได้ไม่อายปากนะ ถ้าน้ำหน้าอย่างแกเป็นแฟนคุณก้องเนี่ย ฉันก็คงเป็นเมียละมั้ง
นางเจนนี่
เจนนี่คือใครคะคุณน้า
นางเจนนี่มันเป็นคู่ศัตรูของนางแพรวลุง นี่มันมาได้ยังไงเนี่ย เดี๋ยวแผนฉันก็พังหมดสิ
อย่าบอกนะว่าเธอเป็นผู้หญิงอีกคนหนึ่งของนายก้องภพ
ผู้หญิงอีกคนนึงเหรอ ขอโทษนะคะอย่าเอาฉันไปรวมกับผู้หญิงเกรดต่ำแถวนี้
ใช่พูดถูกแกมันของเกรดต่ำไม่ผ่านมาตรฐาน ไอ เอส โอ ของก๊อปของหนีภาษี
ที่ฉันพูดถึงก็คือแก นี่อาหารที่กินเข้าไปเนี่ยไม่ได้เข้าไปเลี้ยงสมองเลยใช่ไหม
อีเจนนี่
อะไร ไอ้บ้าปล่อยฉันมา
หยุดหยุดหยุดพอได้แล้ว ที่นี่เป็นที่ส่วนบุคคล ไม่ใช่ที่สาธารณะที่พวกคุณจะมาทะเลาะกันได้ และถ้าพวกคุณมาที่นี่ เพื่อประกาศความเป็นเจ้าของในตัวก้องภพ ฉันบอกได้เลยว่าไม่ต้องห่วง ฉันจะไม่ยุ่งกับผู้ชายคนนั้นอีก และผู้หญิงอย่างฉัน ไม่ได้จนตรอกขนาดต้องไปแย่งผู้ชายกับใคร เชิญพวกคุณออกไปได้แล้ว
ให้มันจริงอย่างที่เธอพูดเถอะ
รัตนา
ไม่เจอกันตั้งนาน ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลยนะนางพิมพิษ ยกเว้น แก ฉันว่าแล้วว่าทำไมหน้าแกคุ้นๆที่แท้ก็ลูกสาวของคนเคยรู้จัก แหม ถอดด้ามแม่มาเปรียบเลยนะทั้งจริตจักร้านแล้วก็มารยา
เธอมาที่นี่ทำไม
ก็ได้ข่าวว่าเปิดร้านใหม่ ก็เลยอยากจะมาแสดงความยินดีแต่มันเละไปหมดแล้ว ขอบใจนะ ที่ช่วยพังร้านให้ เธอนี่ทำได้ดีมากเลยสมกับเป็นนางร้ายมืออาชีพจริงๆส่วนเธอก็มาผิดจังหวะไปหน่อยฉันเลยต้องแสดงตัวก่อนที่จะทำงานฉันพัง
นางรัตนาแกหลอกใช้ฉันเหรอ
ใช่
นี่ถ้ามาเพราะเรื่องแค่นี้ก็คุยกันดีๆก็ได้นี่ ไม่เห็นต้องใช้ความรุนแรงแบบนี้เลยอะ
ได้ ฉันจะคุยกับแกดีๆ ออกไปจากชีวิตหลานชายฉันสัก ก้องภพไม่มีวันที่จะรักผู้หญิงอย่างหล่อนหรอกนะ เพราะผู้หญิงอย่างหล่อนเนี่ยมันขาดคุณสมบัติ มันเป็นแค่ช่างเสริมสวยกระจอกกระจอกคนหนึ่งเท่านั้น จำเอาไว้นะ ว่าไม่มีทางสำเร็จ ก้องภพเขามีคนที่เพียบพร้อมด้วยชาติตระกูลและฐานะอยู่แล้ว คนคนนั้นก็คือพรฟ้า หลานสาวของฉัน จำใส่กะโหลกของแกไว้ด้วยนะ ว่าคนที่ก้องภพรัก คือหนูพรฟ้าคนเดียว
ไม่ใช่ ผู้หญิงคนเดียวที่ผมรัก คือน้ำหนึ่ง วันนี้ทุกคนอยู่พร้อมหน้าก็ดีแล้ว ผมจะได้แนะนำทีเดียว นี่คือน้ำหนึ่ง ผู้หญิงคนเดียวที่ผมรัก
ตะก้อง นี่ตะก้องพูดอะไรออกมาฮะ บ้าไปแล้วหรือเปล่ารู้ตัวไหมว่าพูดอะไรออกมา
ผมรู้ตัวดีครับว่าผมพูดอะไร ผมรักหนึ่งครับ และทุกคนฟังไว้ด้วย ถ้าใครมาทำร้ายหนึ่ง ผมจะไม่ไว้หน้าเด็ดขาด
บ้าไปแล้วตะก้อง นางผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะ มันก็แค่เป็นเด็กข้างถนนคนนึงเป็นแค่ช่างเสริมสวยกระจอกกระจอก อ่าไม่มีวันยอมให้ตะก้องรักกับมันเด็ดขาด
หยุดนะครับอารัต ชีวิตเป็นของผม ผมจะทำอะไรผมจะรักใครมันเป็นสิทธิ์ของผม อาไม่มีสิทธิ์มาบังคับผม
ทำไมฉันจะไม่มีสิทธิ์ ทำอะไรเนี่ยนะก้องคิดถึงชื่อเสียงวงตระกูลเอาไว้มากๆคิดถึงพ่อเธอว่าจะเสียใจแค่ไหนที่เอาลูกสาวของผู้หญิงที่เคยทำเขาเสียใจจนปางตายมาเป็นแฟน
อารู้ได้ไงครับว่าพ่อผมจะเสียใจ พ่อผมอาจจะดีใจก็ได้ อาอย่าเอาพ่อผมมาอ้างเลย เพราะคนที่เป็นเดือดเป็นร้อนมากที่สุดก็คืออามากกว่า อาอย่าลืมสิครับ อาอาจจะเป็นหนึ่งในครอบครัวผมแต่อาเป็นแค่ผู้อาศัย ไม่มีสิทธิ์ในบ้าน ไม่มีสิทธิ์ในตัวผมเพราะฉะนั้นผมจะรักใครมันเรื่องของผม
นารัตคะ ฟ้าว่าเราไปกันดีกว่าค่ะ
แกสองคนแม่ลูก แกล้างสมองหลานชายฉัน แกจำไว้นะ ว่าฉันจะไม่มีวันปล่อยให้พวกแกอยู่อย่างมีความสุข จำเอาไว้
นรัตค่ะ ไปกันเถอะค่ะนรัต คุณก้องคะ
พวกเธอด้วย กลับไปกันได้แล้ว และจำเอาไว้นะว่าอย่ามายุ่งกับหนึ่งอีก ไม่งั้นฉันไล่พวกเธอออกแน่ หนึ่งครับ
คุณเองก็กลับไปได้ละ
หนึ่งครับ เดี๋ยวก่อนครับหนึ่ง หนึ่งครับ หนึ่งครับเดี๋ยวก่อนครับหนึ่ง คุณต้องฟังผมก่อนนะครับ คุณโกรธผมเพราะคนพวกนั้นเหรอครับ ผมไม่ได้รู้เรื่องด้วยเลยนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ มันทำให้ฉันรู้ว่า คุณกับฉันมันต่างกันเกินไป อาคุณก็พูดถูก เราสองคนมันไม่เหมาะสมกันแม้แต่นิดเดียว คุณอย่ามายุ่งกับฉันอีกเลยนะคะ
หนึ่งครับ ฟังผมก่อนครับ หนึ่งครับ หนึ่งครับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเปิดประตูให้ผมก่อนครับหนึ่งครับ หนึ่งครับ คุณกำลังเข้าใจผมผิดนะครับ หนึ่ง หนึ่งครับ หนึ่งครับคุณกำลังเข้าใจผมผิดนะครับ หนึ่งครับ ออกมาฟังผมก่อนหนึ่ง คุณหนึ่งครับ
หนึ่งคุณ
หนึ่ง
คุณ เลิกยุ่งกับลูกสาวฉันได้แล้วยายหนึ่งเกือบจะถูกผู้ผู้หญิงของคุณฆ่าตายในร้านของฉันก็จะพังร้านแบบนี้อีกไม่ว่าคุณจะพูดอะไรอ่ะมันก็ไม่ได้ช่วยให้อะไรมันดีขึ้นมาหรอก
หนึ่งครับ ผมจะชดใช้ค่าเสียหายคุณทั้งหมดผู้หญิงพวกนั้นไม่ใช่ของผมนะครับ
คุณไม่ว่าคุณจะพูดอะไรยายหนึ่งมันก็ไม่ฟังแล้วคุณกลับออกไปได้แล้วที่นี่ไม่ต้อนรับคุณ
ผมไม่กลับจนกว่าหนึ่งจะมาคุยกับผมหนึ่งครับออกมาคุยกับผมก่อนหนึ่งหนึ่งครับ
คุณไป ที่นี่บ้านฉัน ฉันจะเชิญหรือไล่ใครออกไปก็ได้ คุณกลับออกไปเดี๋ยวนี้นะเพราะถ้าไม่ออกไปฉันจะโทรไปเรียกตำรวจนะให้มาลากคอคุณออกไปเลยออกไป
นะพี่ นะพี่คะใจเย็นก่อนคุณก้องคุณกลับไปก่อนนะคะเชื่อฉันตอนนี้คุณพูดอะไรไม่มีใครฟังคุณหรอกค่ะเชื่อฉันคุณกลับไปก่อนเถอะค่ะ
หนึ่งครับ ผมไม่กลับจนกว่าคุณจะฟังผมก่อน หนึ่ง คุณได้ยินผมไหมอ่ะ ผมรู้นะครับว่าคุณได้ยินผม หนึ่งครับ ผู้หญิงพวกนั้นไม่ใช่ของผมนะครับ คุณต้องฟังผมคุณฟังผมอธิบายก่อนหนึ่ง หนึ่งครับ
หนึ่ง หนึ่ง ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หนึ่ง ผมรู้นะครับว่าคุณได้ยินผม คุณลงมาคุยกับผมก่อนได้ไหม
ไม่ต้องไปฟังลูก ถ้าเขาอยากจะประจานตัวเองอ่ะก็ปล่อยเขาไป โอนไปเสียงหมดนั้นแต่พอหมดแรงอ่ะเขากลับไปเองแหละไม่ต้องฟังลูกอย่าไปฟัง
หนึ่ง ผมรู้นะครับว่าคุณได้ยินผม
น้าไม่เข้าใจจริงๆเลยนะว่าทำไมตะกล้องถึงเป็นเอามากขนาดนี้ นางสองแม่ลูกนั้นมีอะไรดีกันนักกันหนาน่าเห็นหน้ามันนะแล้วอยากจะเข้าไปตบมันให้รู้แล้วรู้รอด
ฟ้าก็อยากจะรู้เหมือนกันค่ะว่าทำไมพี่ก้องถึงออกหน้ารับแทนพวกมันได้ขนาดนั้น มันแปลกๆนะคะคุณน้า
แบบนี้นะ น้าว่าตะก้องต้องถูกพวกมันหลอกแน่ๆคอยดูนะ น่าจะต้องรู้ให้ได้ว่านางสองแม่ลูกเนี่ยกับตะก้อง มันมีอะไรกัน
หนึ่งครับ หนึ่ง หนึ่ง คุณฟังผมอธิบายก่อนนะครับ หนึ่งครับ หนึ่งครับ คุณต้องฟังผมอธิบายนะครับ คุณเข้าใจผมผิด ผมจะอยู่ตรงนี้ผมไม่ไปไหน ผมจะรอจนกว่าคุณจะเห็นใจผม หนึ่งครับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งครับ คุณลงมาคุยกับผมก่อน ผมรู้นะครับว่าคุณได้ยินผมอ่ะ หนึ่งครับ หนึ่ง หนึ่งครับ
ไม่ต้องไปสนใจหรอก ไปเถอะยิ้ม ไป
ผมจะรอจนกว่าคุณจะเห็นใจผม หนึ่ง หนึ่ง ผมจะรอคุณอยู่ตรงนี้ ผมจะตากฝนรอคุณอยู่ตรงนี้ จนกว่าผมจะได้อธิบายให้คุณฟัง หนึ่งครับ คุณลงมาเจอผมได้ไหม หนึ่งครับ ผมจะไม่ไปไหนทั้งนั้น ผมจะตากฝนและรอคุณอยู่ตรงนี้
ก็เพิ่งจะรู้หัวใจตัวเอง